สวรรค์กับนรกมีจริงหรือ เพื่อจะได้รู้ว่า สวรรค์กับนรกมีจริงหรือไม่ เราก็ต้องรู้ว่าสวรรค์คืออะไรก่อน พระคัมภีร์ได้พูดถึงสวรรค์ว่า นี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว และพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลาย พวกเขา จะเป็นชนชาติของพระองค์ และพระเจ้าเองจะสถิตอยู่กับเขา และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้วในวิวรณ์บทที่ 21 ข้อที่ 3 ถึง 4 พูดแบบเรียบง่ายว่า สวรรค์ที่พระคัมภีร์ว่านั้นเป็นสถานที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยกันกับประชากรของพระองค์ เพราะพระเจ้าทรงดูแลพวกเขาจึงมีความสุขและไม่มีอันตราย แล้วนรกคืออะไร นรกเป็นที่ตรงข้ามกับสวรรค์ ซึ่งเป็นที่พระเจ้า ไม่ได้สถิตอยู่ด้วย จึงเป็นที่ทรมานและไม่มีความสุขใดๆ และที่แย่ที่สุดนั้น ไม่มีโอกาสที่จะคืนดีกับพระเจ้า แต่รับโทษเป็นนิจนิรันดร์ ลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 19 ถึง 31 ทำไมจึงมีสวรรค์แล้วก็มีนรกล่ะ เพราะว่ามีพระเจ้าทรงพระชนอยู่ ถ้าไม่มีพระเจ้าก็คงไม่มีการพิพากษาแบบยุติธรรมและเที่ยงธรรม เพราะคนเราชอบคิดแบบเห็นแก่ตัวครับ จนตัดสินใจตัวเองให้ดี แต่เมื่อพระเจ้าทรงพระชนอยู่ ทุกอย่างที่คนเราได้กระทำนั้น ก็จะได้รับการพิพากษาตามมาตรฐานของพระเจ้า คนใดที่ผ่านมาตรฐานของพระเจ้าก็เข้าสู่สวรรค์ได้ แต่ คนใดที่ไม่ได้ผ่านมาตรฐานของพระเจ้าก็ตกนรก และก็ได้รับโทษ และใครจะไปสวรรค์และใครจะตกนรกล่ะ พระเจ้าทรงเป็น ผู้บริสุทธิ์ครบบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น คนที่สามารถเข้าสวรรค์ได้ก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ 100% แม้แต่ ขาดแค่ 1% ก็ ต้องตกนรก อยู่กับพระเจ้าไม่ได้ พระคัมภีร์ได้ยืนยันว่า มนุษย์เราทุกคนได้ทำบาปและกลายเป็นคนบาปกันทุกคน ไม่เว้นสักคนในโรมบทที่3ข้อที่23แต่พระเยซู ทรงล้างบาปของเราที่บนไม้กางเขน ผู้ที่ขอพระเยซูช่วยล้างบาป ก็จะเข้าสวรรค์ของพระเจ้าได้ โดยพระคุณของพระเยซูนั่นเอง แต่ผู้ที่ไม่ต้องการพระเยซูช่วยก็ต้องยืนยันว่า ตนเป็นคนบริสุทธิ์ 100% จึงจะเข้าสวรรค์ได้ สรุปแล้ว มีสวรรค์และมีนรกจริงๆ ก็เพราะพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และทรงพิพากษามนุษย์ด้วยความยุติธรรมและเที่ยงธรรม ผู้ที่บริสุทธิ์ครบบริบูรณ์เหมือนพระเจ้า ก็จะเข้าสวรรค์ได้ เพื่ออยู่กับพระเจ้าตลอดนิจนิรันดร์แต่ผู้ที่ไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า ก็ต้องได้รับโทษที่นรก และไม่มีวันที่จะดีขึ้น เพราะเหตุนี้มนุษย์เรา ต้องการพระเยซู ผู้ที่ล้างบาปให้บริสุทธิ์ 100%